เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับในเว็บไซต์ www.raomaithingan.com โดยล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการสับสนในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณนะครับตามที่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาพูดนะครับว่าการจ่ายเงินตรงนี้เนี่ยอาจจะจ่ายได้เพียงเดือนเดียวนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยรอพรก.เงินกู้วันนี้กระทรวงการคลังได้ชี้แจงนะครับว่างบประมาณ 4.5 หมื่นล้านบาทเนี่ยเขาจะจ่ายเยียวยาให้กับคน 9 ล้านคนนะครับส่วน เงินที่ไม่เพียงพอเนี่ยเขาก็ต้องรอในเรื่องของพรก.เงินกู้แล้วก็จะจ่ายย้อนหลังให้ครบ 3 เดือนเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 17 เมษายนนายประสงค์ภูลธเนศปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ภายหลังการประชุมที่มีปลัด 10 กระทรวงร่วมเป็นคณะกรรมการ ในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทเนี่ยล่าสุดจนถึง 17 เมษายนจ่ายเงินไปแล้ว 4 ล้านคนโดยมีผู้ลงทะเบียน 27.5 ล้านคนนะครับซึ่งในวันที่ 20 เมษายนเนี่ยจะเปิดให้มีการยื่นเรื่องขอทบทวนสิทธิ์เป็นวันแรกและคาดว่าจะวิเคราะห์ข้อมูลผู้ขอทบทวนสิทธิ์แล้วเสร็จในวันที่ 23 พฤษภาคมและถ้าหากยังไม่มั่นใจจะให้ตัวแทนจากกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับสำหรับงบประมาณได้รับการจัดสรรไว้แล้ว 4.5 หมื่นล้านบาทเพื่อจ่ายเยียวยาเราไม่ทิ้งกันน่าจะเพียงพอดูแลกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้ในเดือนเมษายนสามารถจ่ายได้ถึง 9 ล้านคนแต่หากไม่เพียงพอนะครับก็สามารถไปใช้จ่ายพรก.กู้เงินได้นะครับโดยจะเริ่มกู้ในเดือนพฤษภาคมและสามารถจ่ายย้อนหลังให้ 2 เดือนรวมถึงกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ถ้ายังตรวจสอบไม่แล้วเสร็จและล่วงเลยไปถึงเดือนพฤษภาคมกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายย้อนหลังให้ 2 เดือนนะครับนี่ก็คือคำยืนยันจากกระทรวงการคลังนะครับว่าผู้ที่ลงทะเบียนและได้รับผลกระทบเนี่ยได้รับเงินครบ 3 เดือนอย่างแน่นอนนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ